สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้เป็นวันพักผ่อนนะครับ เป็นช่วงพักผ่อนก็เลยได้พาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปเที่ยวไปล่องแพนะครับ ที่เทศบาลปะโคจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งเป็นแหล่งเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติครับพาพี่พาน้องพาลูกพาหลานไปนะครับ เบิดมื้อตั้งแต่เช้าครับไปเห็นธรรมชาติก็รู้สึกสดชื่นครับน้ำใสสะอาดน่าเล่นครับมื้อนี้แล้วคนก็เที่ยวกันหลายๆนะครับอ่าสำหรับอ่า ในการเล่นน้ำนะครับ ในการเล่นน้ำนี่ก็มีเสื้อชูชีพคอยบริการครับเอ่อเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าน้ำลึกพอสมควรครับ แต่ว่าก็น่าเล่นครับเอ่อเล่นน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ รู้สึกว่ามันมีความสุขเนาะได้เล่นน้ำเนาะเล่นน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ขึ้นมาอ่า โดดขึ้นโดดลงอยู่หั่นล่ะพี่น้อง <laughs> หนึ่งชั่วโมงน้ำแตกตามตามตามแล้วโดดน้ำกระโดดบ่เป็นเนาะเออทุกคนก็ได้ลงเล่นน้ำแล้วก็มีเครื่องเล่นบริการครับอ่าบ่ว่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ทบ่ว่าจะเป็นเป็ดน้ำนะครับอ่าให้เราได้ปั่นอ่าในน้ำอ่าชมธรรมชาติที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ฝากพี่ฝากน้องเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะเล่นน้ำแล้วแล้วก็เลยมาอาบแดด นะครับอ่าเอาบรรยากาศดีๆ กลับคืนมาบ้านจังใดกะอย่าลืมนะครับเด้อมีโอกาสกลับมาเที่ยวล่องแพที่เทศบาลปะโคจังหวัดหนองคายครับ รับรองมีความสุขแน่นอนครับ